ต่อไปก็คือเราจะ สอนเรื่องการพันฟอร่าเทปนะคะ ฟอร่าเทปที่เราพันเนี่ย เราควรจะตัด เอาไว้เอาไว้เลยนะคะ เพราะว่าก้านมันจะได้เวลาพันก้านแล้วมันจะเสมอกัน เราจะตัดไว้ที่สามเซน จะพันจะพัน ดอกที่ทำจากวงกลมก่อนนะคะ วงกลมเนี่ย ฐานเขาจะเหลือเยอะนะคะ เราก็มาต้องมานั่งตัดทิ้งกันอย่างนี้ เพื่อความสวยงาม คืองานเนี่ยนะคะ ถ้าเราอยากได้ราคาดีเนี่ย มันก็ต้องละเมียดละไมกันนิดนึงเนาะ ถ้าหากว่าเราพันฟอร่าเทปไม่ดี หรือว่าทากาวไม่ดีเนี่ย คอตรงนี้ค่ะมันจะหลุด ร้อยแล้วหลุด ร้อยแล้วหลุด ซึ่งคือปัญหานะคะ อันนี้วิธี ที่จะพันเขาให้แน่นนะคะ เราก็ฟอร่าเทปเราเนี่ย มันจะมีกาวอยู่ในตัว เราต้องยืดนะคะ พันไปยืดไป ไม่ต้องกลัวขาดนะคะ เพราะเขาจะเหนียวแล้วมีกาวในตัว เราแนบเข้าไปให้ชิดโคน ชิดโคนดอกเลยนะคะ ที่เราพันด้ายไว้ เพราะเราจะ ปิดได้ด้วยนะ ไม่ให้เขาเห็น พอพันมาได้สองรอบ ปุ๊บนะคะ เราจะ เฉียงลงเลยนะคะ เฉียงลงบิดเฉียงลงเลยค่ะ บิดเฉียงลงเลย นะคะ แล้วก็บิดเขาบีบเขาให้แน่นติดกับก้าน ปุ๊บนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้เราจะทำจากกระดาษสี่เหลี่ยม นะคะ เราแทบไม่ต้องตัดทิ้งเลย ชิดเหมือนเดิมค่ะ ชิดไปที่โคน ดึงยืด ฟอร่าเทป หมุนให้ได้สองรอบ ครบสองรอบแล้วบิดเฉียงลงเลยค่ะ บิดลงมาเลย ไม่ต้องกลัว แล้วมือนี้เราก็บีบไว้ นะคะ บีบไว้ประคองไว้นะคะ ออกมาปุ๊บก็จะเนียนแบบนี้ เห็นไหมคะ จะออกมาเหมือนกันเลย เหลือขั้นตอนสุดท้ายของเราคือมาเคลือบกาวกัน การทำไมถึงต้องเคลือบกาว เพราะกาวเนี้ยจะเป็นตัวที่จะทำให้มะลิเนี่ย ที่เราทำจากทิชชู่เนี่ยเขากันน้ำได้ เมื่อเขาโดนน้ำ หรือโดนความชื้นเนี่ยเขาจะทำไม่ให้เขาเปื่อยอะ แล้วเขาจะอยู่ได้นานนะคะ แล้วก็จะทำให้เราสามารถใส่ใส่สีใส่กลิ่นลงไปในกาวตัวนี้นะคะ ในในขั้นตอนที่เราจะใส่กลิ่นเนี่ย เราเราใส่ไปได้เลยนะคะ ผสมเข้าไปได้เลยในกาวตัวนี้ ชอบชอบกลิ่นไหน แต่คือมันเป็นดอกมะลิก็ควรจะเป็นกลิ่นมะลินะคะ เมื่อทำดอกมะลิแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหาว่าเอ๊ะ ฉันจะไปเคลือบกาว ฉันจะทากาวแบบไหน ทายังไงที่จะไม่ให้ ดอกเนี่ยเวลาเอาไปร้อยแล้วมันหลุด นะคะ วันนี้ก็จะมาบอกกันเนาะว่าจะทำแบบไหน คนกาวนิดนึงนะคะ เพราะว่ากาวที่เราได้มาเนี่ยบางทีมัน มัน มันแยกตัวหรือมันแตกตัว แล้วก็ดูว่า กาวที่ดีอ่ะมันจะต้องมีความหนืดประมาณนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ไหลเป็นเส้นอย่างนี้นะ มันจะพอดี มีสองวิธีนะคะ วิธีแรกเนี่ยเขาจะใช้จุ่มลงไปเลยนะคะ เรามาดูวิธีแรกกันก่อนนะคะ ใช้จุ่มลงไปทั้งดอกเลยนะคะ นะคะ แล้วก็ใช้ ปาดเนี่ยวิธีการปาดนี่ก็คือเหมือนเราปาดไปที่ก้านด้วยนะคะ เพื่อทำให้ก้านเขาเนี่ยเคลือบกาวไปด้วยในตัวนะ เราจะไม่ปาดทั้งหมดนะคะ นะคะ ให้มีมีกาวเคลือบอยู่บ้าง เราก็ทิ้งไว้เขาแห้ง ประมาณหนึ่งวันค่ะ ทีนี้ มาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ว่าเขาทำยังไง ก็คือใช้ใบใช้ผู้กันเนี่ยค่ะ จุ่มกาวแล้วทา ทาไปที่ดอก นะคะ อย่าลืมทาก้านด้วยทุกครั้งนะคะ แล้วที่คอดอก ทำอย่างนี้นะคะ เพื่อไม่ให้กาวที่อยู่ตรงเนี้ย เขาอยู่บน บนดอกหนาเกินไป แล้วก็เน้นย้ำเพื่อให้คอดอก ไม่หลุดง่าย ดอกจะหลุดจากขั้วหรือไม่ก็ตรงตรงทากาวนะคะสำคัญ นี่บางคนบอกว่า อ้าวถ้าเราอยากทา สองรอบได้ไหมคะ ได้ค่ะ เพราะการทากาวสองรอบเนี่ย มันจะทำให้ดอกเนี่ยมีความมันวาวแล้วเด้งขึ้นมา จะเห็นว่าความมันวาวมันบังเกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้เด้งมาก